สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจ อุปกรณ์การเกษตรนะฮะตัวนี้เป็นเฉพาะหัวเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็น HONDA นะครับ HONDA แท้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวเครื่อง HONDA แท้นะครับมีเฉพาะหัวเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับ number นะ เอ ห้า ดี นะครับ HONDA แท้นะครับ ตัวนี้นะ ราคาพร้อมจะส่งนะครับ ฟรีค่าจัดส่งราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะ เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ปิดการขายได้ปิดเลยนะครับนานๆเราจะมีมาลงแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ สั่งอะไรจากเรามาโดยตลอดนะครับถึงแม้บางครั้งอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับพอดีเราต้องเก็บงานหน้าร้านก่อนนะครับแล้วก็จะจัดอะไรให้ท่านนะ ตัวนี้เป็นเฉพาะหัวเครื่องตัดหญ้า HONDA นะครับตัวนี้เป็น ตัวแท้นะครับตัวแท้นะครับเดี๋ยวยังไง เราจะทดลองสตาร์ทเครื่อง ให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางกดน้ำมันนะครับ ด้านในนะฮะตัวนี้นะครับกดน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็เปิดโช้ค นะครับ แล้ว ทดลอง สตาร์ทให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับ รอบต่ำทำงานในนิ่มนวลนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเฉพาะหัวเครื่องมือสองนะครับ เป็น HONDA สี่จังหวะนะครับ เดี๋ยวเรา ฟังรอบสูงกันเลยนะ รอบสูงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับตัวนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ สี่จังหวะนะฮะ HONDA สี่จังหวะมีเฉพาะหัวเครื่องนะครับผม มีเฉพาะหัวเครื่องนะครับ number ตัวนี้นะครับราคา สองพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ปิดการขายได้ปิดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับขอบคุณคุณลูกค้าที่สละเวลารับฟังนะครับผม สวัสดีครับ